ครอบครัวคือสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตผม การเลือกบ้านที่ดีก็ไม่ต่างกับการเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับครอบครัว นอกจากจะ support ครอบครัวผมได้แล้ว ผมยังทำธุรกิจได้ด้วย วันนี้ถ้าผมอยากลงทุน ผมแค่ซื้อบ้านกับทางโครงการแล้วปล่อยเช่า ถ้าผมผ่อนแบงค์ สี่พันห้าร้อย บาท ผมปล่อยเช่า หกพัน ถึง แปดพัน ผมก็แค่หักมาจ่ายค่าผ่อน ที่เหลือก็กำไรล้วนๆแล้วครับ ผมได้กำไรโดยไม่ต้องออกแรงเลย ลงทุนล้านนิดๆ ปีปีหนึ่งผลตอบแทนเนี่ยไม่ต่ำกว่า หกเปอร์เซ็นต์ ปล่อยบ้านเช่าง่ายๆ เพราะบ้านสวยๆเนี่ยใครๆก็อยากมาอยู่ ผมเห็นครั้งแรกผมยังชอบเลย ที่สำคัญนะฮะ ราคาดีมาก ที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยคุณยังไม่ต้องเชื่อก็ได้นะ เพราะยังไงผมก็อยากให้คุณเข้ามาดูกันเองมากกว่า บ้านสวยๆ อยู่สบาย คุ้มค่า แต่ใช่ครับ การลงทุนเนี่ยมีความเสี่ยง แต่ก็มีโอกาสเสมอสำหรับคนที่กล้า จะอยู่เองหรือจะลงทุน ผมว่าคุ้มค่าครับ เดอะมิก วิคมพัฒนา โครงการบ้านบนทำเลแห่งอนาคต ในจังหวัดระยอง ใกล้แหล่งนิคมอุตสาหกรรม ในโซน อี อี ซี ออกแบบบ้านสไตล์ modern tropical ผสานความทันสมัยและธรรมชาติเข้าด้วยกันอย่างลงตัว โครงการบ้านมี สอง แบบ บ้านเดี่ยวที่ดินเริ่มต้น ยี่สิบสี่จุดสี่ ตารางวา เดอะมิก นิคมพัฒนายังใส่ใจพื้นที่ส่วนกลางทั้งจุดรอรถ สวนร่มรื่นขนาดใหญ่ มาพร้อมสนามเด็กเล่นและ jogging track ให้คุณได้พักผ่อนอย่างเต็มที่และเพิ่มความอุ่นใจด้วยมาตรฐานของระบบรักษาความปลอดภัย ด้วยระบบคีย์การ์ด กล้อง ซี ซี ที วี ออนไลน์ และรปภรักษาการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เริ่มต้นเพียง หนึ่งจุดสองเก้า ล้านบาทเท่านั้น อนาคตที่ครบกว่าเริ่มต้นได้ตั้งแต่วันนี้ที่ เดอะมิก นิคมพัฒนา